สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ กับ Honda Civic FB 1.8 S Auto ปี 2013 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 249,000 บาท ราคาว้าวๆเลยนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง บอดี้สีสวย หน้าท้ายเดิมๆนะครับ หน้าเดิมนะครับ คันนี้น็อตไม่มีขยับ แต่ด้านท้ายมีโดนมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สีก็เต็ม 100% นะครับ ภายในนะครับ สะอาดนะครับ เบาะเป็นสีครีมนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ คันนี้นะครับ ABS airbag นะครับ พวงมาลัยมัลตินะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 178,000 โลนะครับ ประวัติศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะครับ เดิมสนิทนะครับ ด้านหน้าน็อตไม่มีขยับนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาแจ้งกันทางเราได้นะครับ เรามีทีมงานมีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยส่งได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ 249,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆ ถูกมากเลยนะครับคันนี้ ท้ายเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบเดิมมุมเดิมนะครับ รถเคยมีอุบัติเหตุมานะครับ โดนด้านท้ายนะครับ ด้านข้างไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ นี่ครับ จุดเกิดเหตุก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ โดนชนมาจากทางด้านท้ายรถนะครับ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาว้าวๆนะครับ ไม่สะดวกมาแจ้งมาได้นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นัฏฐ์ จัดให้ยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการฝากไว้ด้วยนะครับ